สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เรามาได้มาพบเจอกันนะครับ ช่วงนี้พายุเข้านะหน้าฝนก็ ฝนตกทั้งวันเลย นะครับฝนตกทั้งวัน เลยทำให้ผมหาพระยากขึ้นนะครับ นะฮะ ฝนตกหลวงพ่อก็จำวัดแล้วครับไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ <laughs> นะครับก็เลยแบบ หาพระยากขึ้นนะครับหาพระยากขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่เท่านั้นเอง นะฮะ มันเรื่องปกตินะครับในการเล่นพระในการหาพระ ก็ ความสนุกก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ความสนุกก็อยู่ตรงที่ว่า เราจะสามารถ หาพระได้ไหมนะครับพระที่เราหาได้ถูกใจเราไหมอะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะก็ เหมือนเดิมนะครับในการดูพระในการเล่นพระนะครับไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็ช่าง นะครับทุกอย่าง องค์ประกอบหลักก็ จะมีอยู่ก็ พิมพ์พระเนื้อพระแล้วก็ ธรรมชาติความเก่านะครับ หลักๆ3อย่างก็อยู่ ประมาณนั้นแหละครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ชอบในการเล่นพระเก่า นะครับเป็นคนหนึ่งที่ชอบในการเล่นพระเก่า องค์นี้ไม่ได้ให้ดูนานแล้วนะเนี่ยนะครับองค์นี้เอาไปห้อยอยู่ นะครับ สมเด็จ นะครับ ห้อยอยู่นานแล้วเนี่ยไม่ได้เอาลงมาให้ดูสักที นะครับหลายๆท่านก็น่าจะเคยเห็นอยู่นะครับ ผมเคยเอาให้ดูบ่อยอยู่ ก็พระสมเด็จเนี่ยนะครับ พระสมเด็จนี่ก็เป็นอะไรที่ ความชอบของแต่ละท่านก็อาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ คือด้วยในการเล่นพระยิ่งเป็นพระสมเด็จเนี่ยนะฮะธรรมชาติความเก่าเนี่ย เป็นอะไรที่สำคัญ นะครับเราต้องดูให้ได้ ดูธรรมชาติความเก่าให้ได้ นะครับดูธรรมชาติความเก่าให้ได้ สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีท่านสร้างพระไว้เยอะมากนะครับ ให้เราเชื่อไว้ว่า สักวันหนึ่งนะครับ เราจะต้องหาให้ได้ นะบุญพาวาสนาส่งนะครับ ฉะนั้นในการเล่นพระในการดูพระนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังวัดบางขุนพรหมหรือวัดเกศไชโยก็ดี นะครับ ธรรมชาติความเก่านี่สำคัญ ส่วนพิมพ์ที่เขาเล่นกันจริงๆเขาเล่นกันก็ตามมาตรฐานก็มีไม่กี่พิมพ์หรอกฮะแต่ผมเชื่อว่า ท่านน่าจะสร้างเยอะกว่านั้น นะครับซึ่งที่ผมห้อยนี่ก็เป็นพระนอกพิมพ์เหมือนกัน นะครับนี่ก็เป็นพระนอกพิมพ์แต่ด้วยความชอบนะครับด้วยความชอบโซนเนื้อแล้วพระองค์นี้ก็เป็นพระมรดกตกทอดมานะครับเป็นพระมรดกตกทอดมาก็ องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สบายใจนะครับเท่านั้นเอง นะครับในการเล่นพระในการดูพระก็ประมาณนี้แหละ นะครับ ยิ่งถ้าเป็นพวกพระเก่าพระอะไรพวกนี้ ดูโซนเนื้อดูโซนอะไรให้ได้นะครับดูโซนเนื้อดูโซนอะไรให้ได้ นะฮะ นี่ก็ <coughs> เป็นพระแถวบ้าน นะครับเป็นพระพื้นที่ต้องเรียกอย่างนี้ นะครับเป็นพระพื้นที่หลวงพ่อก้อนครับ หลวงพ่อก้อนนี่นะฮะนะครับถ้า ท่านอยู่โซนภาคอีสานเนี่ยท่านต้องรู้จัก นะครับพระหลวงพ่อก้อนหลวงพ่อก้อนเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับท่านเป็นพระอำเภอปักธงชัย นะครับ วัดห้วยสแกราชนะครับอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงถือว่าโด่งดัง ท่านหนึ่งของ อำเภอปักธงชัยเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ ผมจะเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆสำหรับหลวงพ่อก้อนเนี่ยนะครับหลวงพ่อก้อนเนี่ยนะครับ ท่านก็มีชื่อเดิมว่าท่านชื่อเดิมท่านก็ว่าก้อนนี่แหละ นะครับ นามสกุลพดุงกลิ่นนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่3พฤศจิกายนนะครับพุทธศักราช2436ก็ถือว่าเป็นเกจิยุคเก่านะครับ ก็เกิดที่นี่แหละที่บ้านสแกราชนี่แหละครับนะฮะ ก็ บิดาชื่อสุขมารดาชื่อจันนะครับ มีพี่น้องทั้งหมดอยู่8คนนะฮะท่านเป็นคนที่5นะครับท่านเป็นคนที่5ก็ เกจิอาจารย์ของท่านก็ ที่มีชื่อเสียงหน่อยก็ มีใครมั่งนะ หลวงพ่อโตวัดปอแดง นะครับหลวงพ่อโตไหมหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตก็เป็นเกจิท่านหนึ่งของอำเภอปักธงชัยนะครับ เป็นเกจิท่านหนึ่งของอำเภอปักธงชัยที่มีชื่อเสียงค่อนข้างมากเหมือนกัน นะครับ หลวงพ่อก้อนท่านเป็นพระที่ไม่สนใจเรื่อง เกี่ยวกับลาภยศพวกยศศักดิ์อะไรต่างๆนะครับท่านชอบอยู่อย่างสงบ นะครับแต่เวลามีใครเดือดร้อนเนี่ยฮะนะครับท่านก็จะ พูดง่ายๆนะครับเวลาใครเดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือท่านท่านก็จะให้ความช่วยเหลือตลอดแหละ นะครับท่านก็ให้ความช่วยเหลือตลอดแล้วก็ที่ท่านไม่ชอบนี่ก็พวกที่เป็นโจรชอบปล้นชาวบ้านนี่นะพวกนี้นะครับท่านรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ไม่ดีว่างั้นเถอะนะครับเนาะท่านจะไม่ชอบมากนะครับ ก็หลวงพ่อก้อนท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2523 วัตถุมงคลของท่านมีเยอะ นะครับผมก็ เก็บไว้พอ สักชุดหนึ่งก็ไม่ถึงกับว่า ในส่วนตัวก็ไม่ถึงกับว่ามีเยอะมาก นะครับแต่องค์นี้ก็เขาเลี่ยมนะครับ เขาเลี่ยมทองแล้วก็ฝังเพชรมานะครับผมก็เช่ามาเงี้ยนะครับผมก็เช่ามางี้เลย นะครับผมก็เช่ามางี้ก็สวยดีนะครับก็สวยดี นะครับ แล้วก็ จะมี พวกนี้นะครับถ้าเหรียญอย่างนี้จะเหรียญพิมพ์แบบนี้จะปี06นะครับถ้าเหรียญพิมพ์แบบนี้จะปี06นะฮะ นะครับแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับถ้าเป็นแบบเนี้ยจะเป็นปี18นะครับจะเป็นปี18คือ อันนี้ยังไม่ได้หา เขาเรียกว่าไงยังไม่ได้หากรอบใส่นะครับยังหากรอบใส่ไม่ได้นะครับ เอาไว้เจอกรอบก่อน นะครับเหรียญปี18ก็เป็นเด็กเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นเหรียญถือว่ายอดนิยมไหมก็ถือว่ายอดนิยมนะ ถือว่ายอดนิยมนะครับ เพราะว่า ถ้าในการเล่นภาคพื้นที่เนี่ยนะครับเหรียญ หลวงพ่อก้อนปี18เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ ถือว่ามีการ ก็หากันเยอะพอสมควรเนาะนะครับแต่ราคาก็ไม่ได้แพงมากมายราคาก็ไม่ได้แพงมากมาย นะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับแต่ก็ จริงๆแล้วในการดูอย่างเหรียญปี18เนี่ยนะครับในการดูว่าดูไม่ยากหรอก นะครับ เหรียญปี06ดูยากกว่านะครับแต่เหรียญปี18นี่ผมว่าดูไม่ยากดูง่ายๆนะครับแต่ก็ราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันนี่แหละนะครับราคาเล่นหาอยู่ที่หลักพันนี่แหละก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย นะครับไม่ได้แพงอะไรมากมายแต่พูดถึงพุทธคุณดี นะครับพูดถึงพุทธคุณดีแล้วก็เป็นภาพพื้นที่นะครับเวลาเห็นที่ไหนก็ ผมก็ต้องเช่ามานะครับอย่างนี้ก็เช่าเข้ามานะครับอย่างนี้ก็เช่าเข้ามานะครับเหรียญปี18แล้วก็ องค์นี้ นะครับนี่เป็นรูปเหมือนนะครับ พระผงรูปเหมือนพ่อก้อน นะครับ นี่ก็เช่าเซียนพื้นที่เข้ามาเหมือนกันนะครับ ตลับพุกนะบางทีก็ห้อยบ้างนะครับบางทีก็ห้อยบ้าง นะครับเนาะบางทีเราก็ ภาพพื้นที่นี้ยังไงเห็นแล้วก็ เป็นอะไรที่อดเช่าไม่ได้นะครับต้องพูดอย่างนี้เนาะเป็นอะไรที่อดเช่าไม่ได้ นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยัน นะครับข้างหลังของผมนี่จะเป็น3ยันนะครับเป็น3ยัน นะครับก็องค์นี้ถามว่าแท้ไหมก็แท้ครับนะครับแท้ดูง่าย นะครับแต่สภาพก็อาจจะไม่ได้สวยมากนะฮะสภาพก็อาจจะไม่ได้สวยมากราคาก็เล่นกัน อยู่เท่าไหร่หลักพัน หลักพันนะครับก็ไม่ถึงกับขั้นว่าแรงมากนะฮะแต่พุทธคุณน่าใช้นะครับหรือก็อย่างนี้ก็ปีหนึ่งกว่า นะครับเนาะถามว่าน่าใช้ไหมก็น่าใช้ดี นะครับก็น่าใช้ดี นะครับ แล้วก็ <coughs> อะไรอีกอะโอ้ผมลืมออกมาเรียงไว้ให้ดูนะครับ หลวงพ่อโตอะไรประมาณนี้แต่หลวงพ่อโตนี่ เท่าที่ทราบนี่นะครับที่ท่านสร้างอ่ะนะฮะไม่มีที่ท่านสร้างอ่ะนะครับ เนาะหลวงพ่อโตนะครับที่เป็นอาจารย์หลวงพ่อก้อนนี่แหละ นะครับ คือในการเล่นพระ ในการดูพระเนี่ยนะครับบางครั้งนะฮะ นะครับ ความชอบ ส่วนตัวของแต่ละท่านเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกัน นะครับความชอบส่วนตัวอะไรของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับบางท่านอาจจะชอบเล่นพระทางสาย หลวงปู่ทวด บางท่านก็ชอบเล่นพระสมเด็จ นะครับ ยิ่งพระหลวงปู่ทวดเนี่ยนะฮะ นะครับพระหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับ ถือว่าเป็นพระที่ มีผู้คนศรัทธาจำนวนมากนะครับคือถ้าเราเคยได้ยินเกี่ยวกับ พระเนี่ยเราจะได้ยินชัดๆเลยคือสองอย่างก็คือสมเด็จวัดระฆัง นะครับพระสมเด็จก็ต้องเป็นของ สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดนะฮะ นะครับหลวงปู่ทวดแล้วเราก็จะได้ยินตลอดเลยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะครับหลวงปู่ทวดกับพระสมเด็จเนี่ยถือว่าเป็นพระที่ยังไงเป็นที่หมายปองเป็นที่ครอบครองของ หลายๆท่านนะครับต้องการที่จะเป็นเจ้าของนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นแรก2497นะครับเรียกว่าสมเด็จโตสมเด็จโตก็วัดระฆัง นะครับเป็นอะไรที่ หมายปองของหลายๆท่านอยู่แล้วนะครับแต่ที่แพงแพงจริงๆก็ต้องยอมรับก็ต้องเป็นพระสมเด็จ นะครับก็ต้องเป็นพระสมเด็จผมเคยเล่าเกี่ยวกับประวัติหลวงปู่ทวดให้ฟังไปแล้ว นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยเล่าให้ฟังไปนะครับเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่านะครับ สำหรับประวัติหลวงปู่ทวดก็เป็นอะไรที่ ท่านเป็นพระเกจิยุคเก่าครับ นะครับท่านเป็นพระเกจิยุคเก่าจริงๆแล้ว วันเดือนปีเกิดของท่านเนี่ยนะครับอาจจะไม่แน่นอนหรอกอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็เป็นแค่การสันนิษฐาน นะครับก็เป็นแค่การสันนิษฐาน นะครับเนาะ ฉะนั้นก็ หลวงปู่ทวดนี่ท่านเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นพระ เกจิยุคเก่าแหละผมจะเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆสักนิดแล้วกันนะครับ ก็ตามประวัติหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับท่านเกิดเนี่ยเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2125 นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสักคร่าวๆนะครับ ท่านเกิดประมาณปีพุทธศักราช 2125 ท่านเป็นบุตรของนายหูนางจันนะครับ นายหูนางจันนี่ก็เป็นทาสในเรือนเบี้ยนะครับทาสในเรือนเบี้ยก็คือทาสที่ทำงานใช้หนี้แหละนะครับของเศรษฐีปานนะครับ เศรษฐีปานนะครับ ก็ เกิดใน รัชกาลของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชนะครับ ก็หลวงปู่ทวดนะฮะท่านเป็น ชาวอำเภอสทิงพระนี่แหละจังหวัดสงขลา นะครับท่านเป็นชาวอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานี่แหละ ก็ตอนเป็นเด็กนะครับก็จะเล่า เกี่ยวกับ คร่าวๆนะผมคงไม่เจาะจงมากนะครับ ตอนเป็นเด็กเนี่ยฮะนะครับบางท่านหลายๆท่านนะครับสงสัยลูกแก้วหลวงปู่ทวดใช่ไหมฮะนะครับ ตอนเป็นเด็กเนี่ยนะครับก็มีเกิดเกี่ยวกับเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ ก็ขณะที่ท่านยังเป็นวัยแบบเบาะนะครับในช่วง ฤดูเกี่ยวข้าวนะครับบิดามารดาของท่านก็ต้องออกไปเกี่ยวข้าวนะครับที่กลางทุ่งนา ก็เป็นนาของเศรษฐีปานนั่นแหละ นะครับ ก็ ท้องนาแห่งนี้ก็ห่างจากบ้านประมาณสัก2 กิโลนะครับ ที่นานั้นนะครับมีดงตาลและดงมะเม่านะครับเป็นจำนวนมาก นะครับก็จึงชอบเรียกกันว่าทุ่งเม่านะครับปัจจุบันเป็นสำนักสงฆ์นะครับ ชื่อนาเป นะครับชื่อนาเปนะ ในสมัยนั้นนะมีสัตว์ป่าชุกชุมพอสมควรนะครับเนาะก็ต้องยอมรับว่า สัตว์ป่านี่ก็แต่ก่อนก็จะเป็นพวก ป่าไม้เยอะนะครับก็จะมีพวกสัตว์ป่าชุกชุมนะครับก็ บิดามารดาของท่านนะครับก็ได้ไปผูกเปนะฮะของท่านไว้ ไว้กับต้นมะเม่าสองต้นนั่นแหละนะครับเปก็เป็นเปผ้านี่แหละนะครับก็เป็นเปผ้านี่แหละครับ นะครับก็อาจจะลักษณะคล้ายๆกับอู่นั่นแหละนะครับแต่ก็อู่นี่ก็จะมี เสาหลักตั้งขึ้นไปเนาะอันนี้ผูกกับต้นไม้นั่นก็เรียกเป็นเป นะครับเนาะก็เอาไว้ให้ลูกนอนนะครับก็ผูกกับต้นมะเม่าสองต้นนะฮะ นะครับ แล้วก็ได้ไปเกี่ยวข้าว ก็ไม่ได้อยู่ไกลนักหรอกฮะนะ พอได้เวลาที่ต้องให้นมลูกนะครับ นางจันซึ่งเป็นมารดาของท่านก็เดินมาที่เปของ หลวงปู่นะครับ แล้วก็เห็นงูจงอางตัวใหญ่ ถ้างูจงอางนี่ถ้าภาษาใต้นี่เขาจะเรียกว่างูบองหลา นะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับถ้าอยู่ภาคใต้นี่งูจงอางจะตัวใหญ่มากเลยงูบองหลานี่ อาจจะเกี่ยวกับพวกพื้นที่ด้วยนะครับต้นไม้เยอะนะครับอะไรประมาณนี้ นะครับก็ พูดง่ายๆเป็นตัวใหญ่เลยละฮะนะครับพันรอบเปเลยว่างั้นนะครับ นางจันนะครับซึ่งเป็นมารดาของท่านเห็นแล้วก็ตกใจนะครับจึงเรียก นายหูนะครับนายหูนี่ก็เป็นบิดานะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลมากครับมาดูแล้วก็ช่วยไล่งูจงอางนะครับ แต่ก็ งูจงอางนั้นก็ไม่ได้ไปไหนนะครับนางหูและนางจันจึงตั้งเขาเรียกว่าไงล่ะ ตั้ง อธิษฐานนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ขอให้งูอย่าทำร้ายลูกน้อยเลยนะครับไม่นานนักงูจงอางก็คายนะครับคายวงรัดออกแล้วก็เลื้อยหายไปในป่า นะครับ นายหูและนางจันนะครับก็เข้าไปดูลูกน้อยนะฮะ ก็ยังเห็นว่าหลับอยู่ครับก็ไม่ได้มีอันตรายใดๆนะครับนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า มีเมือกแก้วขนาดใหญ่ที่งูจงอาง นะครับได้คายไว้บนอก เด็กชายปูนะครับเด็กชายปูนี่คือชื่อหลวงปู่ทวดนะฮะ นะครับ ก็ เมือกแก้วนั้นก็จะมีแสงแบบแวววาวนะครับแสงแวววาวแล้วก็ได้แข็งตัวเป็นลูกแก้ว นะครับนี่แหละฮะนี่แหละที่เป็น เขาเรียกว่าไงนะที่เป็นที่มาของทำไมหลวงปู่ทวดต้องมีลูกแก้วนี่แหละ นะครับ นะ ก็ พอได้แข็งตัวเป็นลูกแก้วเสร็จที่นี้ก็ เศรษฐีปานนะครับทราบเรื่องก็เลยอยากได้ลูกแก้วว่างั้นเถอะ นะครับก็เลยให้นายหูกับนางจันนะครับซึ่งเป็นบิดามารดาของท่านนะครับให้ลูกแก้วให้เศรษฐีปาน นะครับแต่ลูกแก้วนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นของประจำตัวท่านเมื่อเศรษฐีปานเอาลูกแก้วไปก็เกิดพวกเพศภัยต่างๆในครอบครัว เกิดการเจ็บป่วยกันบ่อยแล้วก็พูดง่ายๆก็ มีฐานะที่ก็ยากจนลงนะครับเศรษฐีปานจึงได้ลูกแก้วมาคืนและขอขมาเด็กชายปูนะครับก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ยกหนี้สินให้แก่นายหูและนางจันนะครับทั้งสองจึงพ้นจากการเป็นทาสและต่อมาก็มีฐานะดีขึ้นนะครับ ส่วนเศรษฐีปานหลังจากที่เอาลูกแก้วมาคืนให้นะครับ เศรษฐีปานหลังจากที่เอาลูกแก้วมาคืนให้ก็มีฐานะดีขึ้นดังเดิมฮะ นะครับนี่ก็เป็นที่มาของ ลูกแก้วนะครับลูกแก้วนี้ได้มาจาก งูจงอางหรือว่างูบองหลานะครับ ได้คายเอาไว้ให้นะครับได้คายไว้ให้เป็นลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ นะครับงูก็อาจจะเป็นงูเจ้าที่ก็ได้นะครับเนาะที่ความเชื่อกันนะฮะประมาณนั้นแหละ นะครับประมาณนั้นนะครับก็หลวงปู่ทวดก็ หลังจากที่ท่านอันนี้ท่านก็ได้บวชเรียนนะก็ได้บวชเรียนได้ เขาเรียกว่าไง ศึกษาเกี่ยวกับธรรมะต่างๆเหมือนกับ การศึกษาของ พระภิกษุสงฆ์ทั่วๆไปนั่นแหละ นะครับเนาะแต่ก็บุญภาวาสนาของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน นะครับบุญภาวาสนาของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับ หลวงปู่ทวดท่านก็ ถือว่าเป็นพระที่ เก่ง นะครับ แล้วก็ ในการศึกษาธรรมะท่านก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเคร่งในการปฏิบัติ นะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ นะพูดง่ายๆนะครับก็คือท่านเป็นพระเกจิท่านหนึ่งนะฮะที่ ไม่ได้อยู่ในยุคนี้ นะครับ ไม่ได้อยู่ในยุคนี้นะครับหลวงปู่ทวดนี่อายุก็ประมาณสัก400 ปีได้ไหม นะครับเป็นถ้าบางทีก็เป็นตำนานเล่ามานะครับเนาะบางทีก็เป็นตำนานเล่ามาเป็นการเขียนมานะครับขนาดวันเกิดของท่านก็ยังเขาเรียกว่าไง ก็ยังมีข้อสันนิษฐานว่าน่าจะวันนั้นน่าจะวันนี้นะครับบางทีเนาะนะครับเราก็ เอาตามหลักเขาเรียกไง ตามหลักที่เขาเขียนมาแล้วกันนะครับตามหลักที่เขาเขียนมาแล้วกันว่าน่าจะประมาณไหนประมาณไหน นะครับน่าจะประมาณไหนประมาณไหนเนาะ นะครับก็ ผมถึงบอกว่า พระหลวงปู่ทวดเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าใช้นะครับ พระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วผ่านเราได้ นะครับก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าจะเล่ายาวเนี่ยต้องเล่าสักวันสักคลิปหนึ่งเลยนะครับสำหรับประวัติหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับต้องเล่าสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับประวัติเต็มๆเลยนะครับของหลวงปู่ทวด นะครับ พอดีคลิปนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่าหลวงปู่ทวดเท่าไหร่ นะครับ ก็เลยไหลไปหาหลวงปู่ทวดสักหน่อยนะครับก็เป็นอะไรที่เรา ต้องนับถือนะครับ เราต้องนับถือในวงการพระเครื่องเนี่ยนะครับหลวงปู่ทวดนี่ก็ต้องนับถือนะครับสมเด็จพระจารย์โตนะพระสมเด็จนะครับนี่ก็ ยังไงก็ต้องมี นะครับ ส่วนหลวงพ่อก้อนนี่ก็วันนี้ที่ให้ดูหลวงพ่อก้อนก็เป็นพระพื้นที่นะครับเป็นพระพื้นที่ นะครับเป็นพระพื้นที่ที่น่าใช้นะครับลองถ้ามีโอกาสก็ลองหาใช้ดูนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองหาใช้ดูเพราะว่าท่านก็เป็นอะไรที่ ผมก็ถือว่าน่าใช้นะครับน่าใช้อยู่เหมือนกัน ส่วนตัวก็ใช้บ้างห้อยบ้างผมก็สลับพับสลับเปลี่ยนห้อยพระไป นะครับสลับผัดเปลี่ยนกันไปนะครับในการห้อยพระบางทีก็ห้อยองค์นั้นบางทีก็ห้อยองค์นี้ นะครับอุ้ยรอแป๊บเดียว20กว่านาทีแล้วนะครับ อ่ะวันนี้ก็คงจะ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มาฟังกันใหม่เดี๋ยวผม จะมาเล่า ประวัติเกจิต่างๆให้ฟังนะครับเอาแบบ เยอะกว่านี้นะเอาแบบเยอะกว่านี้แต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบเล่าแบบยาวอะไรมากมายนะผมชอบแบบ เล่าให้ได้แบบใจความสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ นะครับไม่ถึงกับขั้นยาวมากอาจจะรวบรัดตัดตอนให้บ้างนะครับเพราะบางทีเราจำได้ไม่หมดหรอก นะครับบางทีเราจำได้ไม่หมดหรอกนะครับอ่ะโอเคฮะคลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนละกันคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับ ผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไป นะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะฮะ นะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่ขอโทษขออภัยณตรงนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขนะครับ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ คลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ